ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับเจ้ายีทุกท่าน ราชันเทพอัญมณี ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บททดสอบที่หนึ่งพลัง อสูรสวรรค์ขนาดใหญ่สองตัวค่อยๆก้าวออกมาทางด้านหน้าของเด็กหนุ่มทั้งสองก่อนจะหยุดลงพวกมันดูเกือบจะดูเหมือนกันทุกประการความยาวลำตัวประมาณเจ็ดเมตรปกคลุมด้วยชั้นเกล็ดป้องกันน้ำแข็งสีฟ้าหนาทึบในทางตรงกันข้ามความสูงของพวกมันกลับมีเพียงหนึ่งเมตรครึ่งเท่านั้นโดยมีลำตัวแทบจะแนบติดอยู่กับพื้นแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างความสูงและความยาวช่วงลำตัวอย่างชัดเจน โจวเหวยชิงไม่รู้จักอสูรสวรรค์เช่นนี้แต่มันดูเหมือนตัวนิ่มยักษ์ดวงตาของมันเปล่งประกายด้วยแสงเยือกเย็นดูจากกลิ่นอายแล้วทั้งคู่น่าจะเป็นอสูรสวรรค์ระดับเทวะขั้นสูงสุด สิ่งที่ควรรู้ก็คือโจวเหวยชิงและกู่อิงปิงไม่ต้องเอาชนะอสูรสวรรค์เหล่านี้แต่แค่กดข่มพวกมันด้วยกลิ่นอายของตนเองต่างหากสำหรับเจ้ามณีสวรรค์ธรรมดาธรรมดาบางทีพวกเขาอาจสามารถเอาชนะอสูรสวรรค์ที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือสูงกว่าได้แต่หากต้องใช้กลิ่นอายของพวกเขากดข่มอสูรสวรรค์ ระดับพลังปราณของพวกเขาจะต้องอยู่ในระดับที่สูงมากถึงกระนั้นอสูรสวรรค์ทั้งสองตัวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าพวกเขานี้นับประสาอะไรกับโจเหวยชิงแม้แต่กูอิงปิงก็ยังมีระดับต่ำกว่าถึงอย่างไรกูอิงปิงก็เพิ่งมาถึงระดับมณีเก้าชุด การทดสอบนี้ย่อมขึ้นอยู่กับพลังสายเลือดของพวกเขาทั้งสองอย่างแท้จริง อสูรสวรรค์ขนาดใหญ่สองตัวนั้นดูเชื่องเป็นอย่างยิ่งสายตาของพวกมันจับจ้องไปที่เจ้าเหนือหัวแห่งภูเขาหิมะสวรรค์สู้อ้าวเทียนราวกับกำลังรอคำสั่งดูจากสถานการณ์แล้วพวกมันประพฤติตัวดีและซื่อสัตย์อย่างไม่น่าเชื่อ สู้อ้าวเทียนกล่าวอย่างเฉยเมยเจ้าทั้งคู่เริ่มได้แล้วเวลาที่กำหนดคือหนึ่งก้านธูป หากในครั้งนี้ใครไม่สามารถข่มขู่พวกมันได้ ข้าก็จะนับว่าล้มเหลวทันที ขณะที่สู้อ้าวเทียนออกคำสั่งให้เริ่มกู่อิงปิงก็เป็นคนแรกที่ลงมือแสงสีแดงทองพวยพุ่งพุ่งออกมารอบตัวของเขาและดวงตาของชายหนุ่มก็แปรเปลี่ยนนอเป็นสีทองสุกใสในเวลาเดียวกันกลิ่นอายอันทรงพลังก็แผ่ออกมาจากร่างของเขาตัวตนที่น่าหวาดกลัวตรงเข้าครอบงำอสูรสวรรค์ที่มีลักษณะคล้ายตัวนิ่มยักษ์ทันที ร่างกายของอสูรสวรรค์สั่นเล็กน้อย ก่อนที่มันจะดูเหมือนลังเลและก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวแขนขาทั้งสี่ของมันพับงอก่อนจะร่วงตกลงไปที่พื้นร่างกายยังคงสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมได้นี่เป็นความสำเร็จที่ท่วมท้นมากเสียจริงๆแสงสีแดงทองค่อยๆหรี่ลงเล็กน้อยและกู่อิงปิงก็พาดมือไพล่หลังในตำแหน่งที่ผ่อนคลายราวกับว่าเมื่อสักครู่ไม่ได้มีสิ่งใดเกิดขึ้น ในช่วงเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่อึดใจเขาก็สามารถกำราบอสูรสวรรค์ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกของภูเขาหิมะสวรรค์ได้แล้วใครๆก็จินตนาการได้ว่ากลิ่นอายของเขาจะทรงพลังเพียงใด ในความจริงด้วยสายเลือดของกูอิงปิงและระดับพลังปราณในปัจจุบันของเขาโดยปกติแล้วชายหนุ่มย่อมไม่อาจกดข่มอสูรสวรรค์ที่ทรงพลังได้ด้วยความเร็วระดับนี้อย่างไรก็ตามกูอิงปิงกำลังตกอยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมาความเกลียดชังที่มีต่อโจเหวยชิงต่างก็กำลังโหมกระหน่ำอยู่ในตัวของเขาคราวนี้ชายหนุ่มต้องการทำให้โจเหวยชิงเสียกำลังใจจึงโจมตีอย่างรวดเร็วตัดหน้าและเขาก็ระเบิดพลังมหาศาลออกมาในตอนเริ่มต้นก่อนจะประสบความสำเร็จดั่งเช่นที่เห็น ทันทีที่กูอิงปิงทำสำเร็จเขาก็หันไปจ้องมองไปที่โจเหวยชิงที่อยู่ข้างๆ เพื่อรอดูว่าเขาจะทำสำเร็จได้หรือไม่ ในขณะที่ทำเช่นนั้นดวงตาของกูอิงปิงก็เปล่งประกายด้วยความรังเกียจและดูถูกอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจและกลิ่นอายของกูอิงปิงสีหน้าของโจเหวยชิงกลับแตกต่างออกไปเป็นอย่างมากเขาก้าวออกไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวเผชิญหน้ากับอสูรสวรรค์ที่ทรงพลังก่อนจะวางฝ่ามือไว้บนหน้าผากอันใหญ่โตของมันหมอกสีเทาจางๆที่ลอยอยู่รอบตัวของเขาเริ่มเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นและหมุนวนไปรอบๆร่างกายของเขาจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ชัดเจนกระทั่งดูเหมือนไม่ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายออกมาด้วยซ้ำ กูอิงปิงยิ้มเยาะอย่างเย็นชาเขารอคอยให้โจเหวยชิงลงมือมาโดยตลอดอสูรสวรรค์ตัวแรกนี้อยู่ในระดับเทวะขั้นสูงสุดและด้วยพลังปราณที่อ่อนแอของโจเหวยชิงเขาจะข่มขู่มันได้อย่างไรกระนั้นเหตุใดเขาจึงไม่ปลดปล่อยสถานะปีศาจกลายร่างออกมาเพราะหากทำเช่นนั้นอย่างน้อยโจเหวยชิงก็อาจมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่บ้าง ในขณะที่กูอิงปิงเริ่มสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันใดนั้นอสูรสวรรค์ตัวนิ่มยักย้ายเบื้องหน้าโจเหวยชิงก็ทรุดตัวลงแนบพื้นโจเหวยชิงก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน แม้ว่าร่างกายของมันจะไม่สั่นสะท้านแต่มันก็ทรุดฮวบลงกับพื้นทันที กูอิงปิงหันไปจ้องมองไปที่ซู่เอ้าเทียนโดยไม่รู้ตัวและเห็นความประหลาดใจวุบไหวเล็กน้อยบนใบหน้าอาจารย์ของเขา ในอีกทางหนึ่งก็อาจกล่าวได้ว่าการข่มขวัญอสูรสวรรค์เช่นนี้ใช้กับการต่อสู้จริงไม่ได้เพราะท้ายที่สุดสำหรับการต่อสู้ตามปกติอสูรสวรรค์จะไม่ยืนอยู่เฉยๆอย่างเชื่อฟังและปล่อยให้ผู้อื่นใช้กลิ่นอายข่มขวัญมันอย่างช้าๆในเวลาเดียวกันเจ้ามณีสวรรค์ก็มักจะไม่ใช้พลังปราณสวรรค์เพื่อสร้างกลิ่นอายและแรงกดดันของพวกเขาแต่ถึงอย่างไรก็ไม่ต้องสงสัยยอเลยว่าการที่เขาสามารถเอาชนะอสูรสวรรค์ระดับเก้ามณีได้ย่อมเป็นความสำเร็จที่น่าประทับใจสำหรับโจเหวยชิงผู้ซึ่งเป็นเพียงเจ้ามณีสวรรค์ระดับมณีหกชุดแล้วยิ่งไปกว่านั้นเขายังไม่ น่ะได้ใช้เวลามากไปกว่ากูอิงปิงเลยด้วยซ้ำ ในฉากนั้นมีคนทั้งหมดหกคนในจำนวนนี้มีสามคนอยู่ในระดับมหาราชาสวรรค์และหนึ่งคนที่อยู่ในระดับเทพเจ้าสวรรค์บนโลกใบนี้พวกเขาถือว่ามีพลังอยู่ในจุดสูงสุดแล้วกระนั้นทั้งสี่คนนี้ก็ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ว่าโจเหวยชิงข่มขวัญอสูรสวรรค์สำเร็จได้อย่างไร อันที่จริงไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่คนเดียว เพราะแม้แต่เจ้าเหนือหัวแห่งภูเขาหิมะสวรรค์สู้เอ้าเทียนก็ยังสับสนกับเรื่องนี้มีเพียงหลงซื่อหยาเท่านั้นที่สามารถคาดเดาได้อย่างคลุมเครือว่าโจวเหวยชิงทำได้อย่างไรแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจมากนัก แม้เขาจะกำราบอสูรสวรรค์ระดับเก้ามณีสำเร็จแต่โจวเหวยชิงก็ยังไม่ได้ปล่อยกลิ่นอายที่ทรงพลังออกมาด้วยซ้ำนี่ให้ความรู้สึกแปลกประหลาดอย่างแท้จริงเขาทำได้อย่างไรกัน ในความเป็นจริงเมื่อโจวเหวยชิงวางฝ่ามือของเขาลงบนหน้าผากของตัวนิ่มยักษ์ดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาหันหลังให้กลุ่มคนเหล่านั้นจึงมองไม่เห็นด้านอสูรสวรรค์เบื้องหน้าในชั่วพริบตาต่อมามันก็รู้สึกถึงการการมีอยู่ของบางสิ่งที่น่าพิศวงจากฝ่ามือนั้นกลิ่นอายนั้นทำให้มันเต็มไปด้วยความหดหู่สิ้นหวัง ความหนาวเย็นความสิ้นหวังความมืดมิดความเศร้าสร้อยนิ่งสงบราวกับความตาย อารมณ์เชิงลบนับไม่ถ้วนพุ่งพรวดเข้ามาในจิตใจของตัวนิ่มยักษ์อสูรสวรรค์ระดับเทวะมีสติปัญญาอยู่บ้างเพียงแค่เทียบกับระดับราชาหรือระดับที่สูงกว่าไม่ได้เท่านั้นทันทีที่สมองของมันเต็มไปด้วยอารมณ์เชิงลบที่บ้างคลั่งต่างๆความรู้สึกเดียวของมันก็คือทำได้เพียงจะยอมจำนนหรือตายเท่านั้น ในรอบแรกนี้โจวเหวยชิงได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมที่เขาชำนาญเล็กน้อยเด็กหนุ่มไม่ต้องการเปิดเผยพลังที่แท้จริงของตนเองเร็วเกินไปสิ่งที่เขาทำจึงง่ายมากซ่อนทักษะกลืนกินธาตุปีศาจไว้ในฝ่ามือของเขาแต่ไม่ได้ปล่อยมันออกมาจริงๆดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถตรวจจับได้ทว่าความรู้สึกและกลิ่นอายของมันยังคงส่งผ่านฝ่ามือของเขาไปยังศีรษะของอสูรสวรรค์แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ลงมือก็ตาม หลังจากระดับพลังปราณของเขาพัฒนาขึ้นและร่างกายผ่านการวิวัฒน์มาแล้วสองครั้งทักษะกลืนกินของโจวเหวยชิงก็ก้าวหน้าขึ้นเป็นอย่างมากอาจกล่าวได้ว่าเขาสามารถใช้งานมันได้หลากหลายอย่างน่าอัศจรรย์และพลังของมันก็สมกับฐานะทักษะแข็งแกร่งที่สุดของทักษะธาตุปีศาจนอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดที่สำคัญกว่านั้นอสูรสวรรค์เบื้องหน้ายังได้รับคำสั่งว่าห้ามต่อสู้กลับกลยุทธ์การใช้ทักษะกลืนกินจึงถือว่าตรงไปตรงมาทว่าก็ได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ ทันทีที่โจวเหวยชิงกำราบอสูรสวรรค์เบื้องหน้าตนเองได้สำเร็จเขาก็ไม่ได้มองไปที่กูอิงปิงทว่าถอยกลับไปสองสามก้าว ยืนอยู่ที่เดิมด้วยท่าทางสงบและผ่อนคลาย เมื่ออสูรสวรรค์ทั้งสองลุกขึ้นยืนอีกครั้งอสูรสวรรค์ที่เผชิญหน้ากับกูอิงปิงก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนักเพียงแค่มีความหวาดกลัวจางๆปรากฏในดวงตาของมันเท่านั้นอย่างไรก็ตามอสูรสวรรค์ตัวที่เผชิญหน้ากับโจวเหวยชิงกลับก้มหัวลงต่ำไม่กล้าแม้แต่จะมองไปที่เด็กหนุ่มสักเสี้ยวจิตใจของมันยังคงฝังแน่นไปด้วยความกลัวที่ว่าหากมองไปที่โจวเหวยชิงมันก็จะถูกเขากลืนกินเข้าไปทั้งตัว สู้อ้าวเทียนโบกมือทันใดนั้นอสูรสวรรค์ทั้งสองก็กลับเข้าไปในถ้ำที่พวกมันจากมาด้วยสภาพหางลู่ตก สู้อ้าวเทียนยังคงนิ่งเฉยไม่ให้ความเห็นใดๆเกี่ยวกับการแสดงของคนทั้งคู่ตัวที่สองจงเตรียมตัวให้พร้อม ไม่มีใครสามารถตรวจสอบได้ว่าเจ้าเหนือหัวแห่งภูเขาหิมะสวรรค์ลงมืออย่างไรแต่ณส่วนลึกของถ้ำมืดมิดอสูรสวรรค์สองตัวถัดไปก็พลันปรากฏตัวขึ้นมาทว่าเมื่อเทียบกับร่างใหญ่โตของตัวนิ่มก่อนหน้านี้ผู้มาใหม่มีขนาดเล็กและคล่องตัวกว่ามากโจวเหวยชิงคุ้นเคยกับพวกมันเป็นอย่างดีนี่ก็คือจักรพรรดิสีเงินคู่หนึ่งนั่นเอง ร่างเล็กสองร่างกระพริบวูบไหวอยู่กลางอากาศ บินวนรอบศีรษะของโจวเหวยชิงและกู่อิงปิงตามลำดับ จักรพรรดิสีเงินคู่นี้ยังเด็กพลังปราณของพวกมันก็อยู่ในระดับเทวะขั้นสูงสุดเช่นเดียวกับถั่วแดงน้อยสัตว์เลี้ยงตัวเก่าของโจวเหวยชิง เมื่อนึกถึงถั่วแดงน้อยหัวใจของโจวเหวยชิงก็พลันกระตุกวูบก่อนหน้านี้ถั่วแดงน้อยถูกฆ่าตายในขณะที่ปกป้องเขาจากกูอิงปิงและจนถึงตอนนี้เขาก็ยังจำฉากนั้นได้อย่างชัดเจนรวมถึงข้อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับเขาด้วยเมื่อมองไปยังจักรพรรดิสีเงินทั้งสองตัวที่บินวนรอบตัวพวกเขาในที่สุดความสงบนิ่งของโจวเหวยชิงก็พลันแตกสลายและเขาก็จับจ้องไปที่กูอิงปิงทันที ราวกับสัมผัสได้ถึงสายตาของโจวเหวยชิงกูอิงปิงก็มองกลับไปที่เขาด้วยเช่นกันดวงตาขององค์ชายสิงโตสว่างวาบด้วยความรังเกียจและจิตสังหารที่ไม่คิดจะซ่อนเร้นหลังแค่นเสียงในลำคอแสงสีแดงทองก็สว่างวาบขึ้นอีกครั้งและพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า หากเปรียบกลิ่นอายของราชสีห์วินสวรสวรรค์สพีเช่นกูอิงปิงเป็นการปรากฏตัวของมหาสมุทรแล้วล่าก็จักรพรรดิสีเงินก็คงจะเป็นเรือลำเล็กๆที่ลอยเทิงอยู่กลางมหาสมุทรนั้นถูกพายุพัดโหมกระหน่ำ ต้องดิ้นรนทำทุกวิถีทางเพื่อให้หลุดพ้นจากพันธนาการของกลิ่นอายอันทรงพลังที่ว่า แม้ตัวนิ่มยักษ์และจักรพรรดิสีเงินล้วนเป็นอสูรสวรรค์ระดับเทวะขั้นสูงสุด แต่เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิสีเงินที่มีศักยภาพในการไต่ไปถึงระดับราชาสวรรค์นั้นแข็งแกร่งและต้านทานแรงกดดันได้ดีกว่าอสูรสวรรค์คู่แรก นอกจากนี้มันยังคล่องตัวและมีความเร็วที่น่าประทับใจถ้าไม่ใช่เพราะพันธนาการของสู้อ้าวเทียนมันก็คงจะดิ้นรนให้หลุดจากการครอบงำของกูอิงปิงและบินหนีไปอย่างรวดเร็วแล้ว แน่นอนว่าถ้าอสูรสวรรค์เหล่านี้สามารถโจมตีกลับได้การข่มขู่และครอบงำพวกมันด้วยกลิ่นอายย่อมยากเย็นกว่าเดิมมาก ในอีกด้านหนึ่งโจเหวยชิงก็ลงมือเช่นกันเนื่องจากรอบแรกเขาคว้าชัยชนะมาได้อย่างแปลกประหลาดตอนนี้บรรดายอดฝีมือทั้งหลายจึงต่างจับตาดูเขาเป็นจุดเดียว หมอกสีเทาหมุนวนออกมาจากร่างของโจเหวยชิงอีกครั้งเป็นกลิ่นอายปีศาจที่แสนบริสุทธิ์และหนาทึบช่วงเวลาต่อมาโจเหวยชิงเพียงแค่เงยหน้าขึ้นและมองไปที่จักรพรรดิสีเงินที่กำลังบินวนอยู่รอบร่างของเขาเขาออกคำสั่งคำเดียวว่าลงมา ปาฏิหาริย์พลันเกิดขึ้นเป็นลำดับถัดไป ทันใดนั้น จักรพรรดิสีเงินที่บินวนไปรอบๆอย่างอิสระก็หยุดชะงักอย่างกระทันหันปีกของมันลู่ลงราวกับว่ามีพลังที่มองไม่เห็นยึดจับเอาไว้เป็นพลังที่มันไม่สามารถดิ้นรนให้หลุดพ้นได้หลังจากที่ร่อนลงมาถึงมันก็แตะเท้าลงบนมือขวาที่ยื่นออกมาของโจเหวยชิงก่อนจะก้มศีรษะอันแสนเย่อหยิ่งให้อย่างนอบน้อม ในเวลานี้โจเหวยชิงเร็วกว่ากู่อิงปิงเสียอีก สายเลือดของราชสีห์วิญญาณสวรรค์ปฐพีศักดิ์นั้นแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัยถึงอย่างไรพวกเขาก็เป็นอสูรสวรรค์ประจำพื้นดินส่วนจักรพรรดิสีเงินเป็นอสูรประจำท้องฟ้า ดังนั้นกู่อิงปิงจึงไม่อาจเอื้อมมือไปหาพวกมันได้ง่ายๆเขาทำได้เพียงใช้กลิ่นอายอันทรงพลังของตัวเองกดดันพวกมันต่อไปและเมื่อถึงเวลาที่กู่อิงปิงทำสำเร็จโจเหวยชิงก็ปล่อยจักรพรรดิสีเงินในมือของเขาบินจากไปแล้ว แน่นอนว่าเหตุผลที่โจเหวยชิงสามารถจัดการกับจักรพรรดิสีเงินได้อย่างง่ายดายนั้น มีเพียงเขาและหลงซื่อหยาเท่านั้นที่รู้เหตุผลจริงๆแล้วมันง่ายดายมากสายเลือดมังกรภายในร่างกายของเขานั่นเอง มังกรคืออะไรน่าหรือ หนึ่งในอสูรสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุดกระทั่งสูงกว่าราชสีห์วิญญาณสวรรค์ปฐพีศักดิ์ที่สำคัญยาวกว่านั้นคือพวกมันเป็นเจ้าแห่งเวหาถืออำนาจปกครองเหนือท้องงฟ้าทันทีที่โจวเหวยชิงปลดปล่อยกลิ่นอายของเขาออกมาพร้อมกับไอปีศาจมันก็บ่งบอกเป็นในถึงสายเลือดมังกรของเขาและจักรพรรดิสีเงินตัวน้อยนี้ก็ไม่สามารถต้านทานได้อีกต่อไป วิญญาณมังกรกลายสภาพอาจไม่ได้นำมาซึ่งทักษะใดๆแต่ผลประโยชน์ที่โจวเหวยชิงได้รับก็ยังมีมากมายอำนาจเหนืออสูรที่บินได้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ในขณะนี้ใบหน้าของราชาสิงโตกู่ซื่อเต๋อมืดครึ้มลงในทันที ตอนแรกการทดสอบที่เขาคิดว่าจะคว้าชัยชนะเต็มร้อยก็กลับกลายเป็นการต่อสู้ที่กำเนินมาไกลกว่าที่เขาคาดไว้ราชาสิงโตไม่ได้ที่จะกังวลเล็กน้อยเนื่องจากศิษย์ของหกสุดยอดมหาราชาสวรรค์คนนี้ไม่ได้เคี้ยวง่ายอย่างที่คิดด้วยระดับมณีเพียงหกชุดเขาสามารถกำราบอสูรสวรรค์ทั้งสองตัวนี้ได้สำเร็จอย่างท่วมท้นยิ่งไปกว่านั้นรอบที่สอง นี้ยังเร็วกว่าลูกชายของเขาด้วยซ้ำ ถัดไปคืออสูรสวรรค์ตัวที่สามเป็นระดับเทวะขั้นสูงสุดอีกครั้งและคราวนี้กู่อิงปิงเป็นฝ่ายนำเนื่องจากมันเป็นอสูรประจำผืนดินและราชสีห์วิญญาณสวัสดิ์ปฏิสพิสสิทธิ์ก็แข็งแกร่งในเรื่องนี้นั่นทำให้มันถูกครอบงำอย่างรวดเร็วสำหรับโจวเหวยชิงเขาใช้เวลาเกือบครึ่งหนึ่งก่อนที่เสือดาวหิมะจะถูกเขาจัดการลงได้ เจ้าสองคนหยุดพักสักครู่แท็กหลังจากผ่านรอบที่สามสู้เอ้าเทียนก็ไม่ได้เรียกอสูรสวรรค์คู่ที่สี่ออกมาทันทีแต่กลับผายมือให้ทั้งสองคนหยุดพักผ่อนถึงอย่างไรบททดสอบสามรอบที่ผ่านมาก็ส่งผลต่อพลังวิญญาณและพลังปราณสวรรค์รวมถึงความมุ่งมั่นของพวกเขาเป็นอย่างมาก ไม่จำเป็นขอรับอาจารย์ข้ายังไปต่อได้ก่อนที่โจวเหวยชิงจะเอ่ยกู่อิงปิงก็พูดออกมาอย่างกระตือรือร้นมองไปที่โจวเหวยชิงอย่างดูถูกเหยียดหยาม เมื่อเห็นว่าศิษย์ของเขาเริ่มขาดความสงบเยือกเย็นสู้เอ้าเทียนก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแม้ว่าเขาจะรู้เหตุผลว่าทำไมกูอิงปิงถึงแสดงออกเช่นนั้นแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยจากท่าทีหุนหันพลันแล่นและขาดความสง่างามของ กูอิงปิง โจวเหวยชิงเพิกเฉยต่อสีหน้าของกูอิงปิงหันไปหาสู้เอ้าเทียนก่อนจะกล่าวด้วยความเคารพขอบคุณผู้อาวุโสหลังพูดจบเด็กหนุ่มก็นั่งลงในท่าทำสมาธิและเริ่มฟื้นฟูพลังอย่างเงียบๆเมื่อรู้ว่ายังมีสิ่งยากลำบากรออยู่ข้างหน้าโจวเหวยชิงจึงต้องการรักษาสภาพตนเองให้ดีที่สุดไม่ว่าเขาจะมั่นใจเหมือนที่บอกหลงซื่อหยาก่อนหน้านี้แค่ไหนโจวเหวยชิงก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะกูอิงปิงและเขาก็กำลังแสดงออกเหมือนที่กูอิงปิงทำกับเขานั่นก็คือพยายามประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปนอกจากนี้เด็กหนุ่มก็รู้ว่าตนเองไม่มีทักษะธาตุวิญญาณและในแง่ของพลังวิญญาณเขาย่อมเทียบกูอิงปิงไม่ได้เลยในสามรอบที่ผ่านมาโดยเฉพาะในรอบสุดท้ายโจวเหวยชิงได้เผาผลาญพลังวิญญาณไปอย่างหนักหน่วงเพื่อป้องกัน นอไม่ให้ความแข็งแกร่งของตัวเองถูกเปิดเผยเร็วเกินไปอย่างน้อยเขาก็สามารถพึ่งพากลิ่นอายของพยัคฆ์เทพอสูรมืดกำราบเสือดาวหิมะได้สำเร็จหลังจากการดิ้นรนอยู่พักใหญ่ เมื่อเห็นว่าโจวเหวยชิงไม่ได้ตกหลุมพรางการยั่วยุของเขา กูอิงปิงก็ทำได้เพียงนั่งลงอย่างฮึดฮัดและเริ่มฟื้นฟูพลังปราณสวรรค์และพลังวิญญาณของตนเอง สู้เอาเทียนให้ทั้งสองพักสิบนาทีอย่างไรก็ตามเมื่ออสูรคู่ต่อไปออกมาพวกมันก็ไม่ใช่ระดับเทวะอีกต่อไป เมื่อราชาหมาป่าหิมะสองตัวปรากฏตัวตัวต่อหน้าโจวเหวยชิงและกูอิงปิงสีหน้าของคนทั้งคู่ก็แข็งทื่อไปทันที ราชาหมาป่าหิมะมีความสูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่งยาวสี่เมตรรูปร่างของพวกมันไม่ถือว่าใหญ่โตร่างกายปกคลุมไปด้วยขนสีเงินและมีรัศมีสีเงินจางๆที่ข้อเท้าแขนขาของพวกมันทั้งหนาและทรงพลังกรงเล็บยื่นยาวอย่างเห็นได้ชัดก็ส่งเสียงดังครืดคราดขณะที่เดินลากฝีเท้าไปตามพื้นไม่มีใครสงสัยว่าอสูรสวรรค์ที่ทรงพลังเหล่านี้จะสร้างความหายนะให้กับสนามรบที่พวกมันปรากฏตัวได้มากแค่ไหน ราชาหมาป่าหิมะระดับราชาสวรรค์ขั้นแรกอสูรสวรรค์ที่มีธาตุคู่ทักษะธาตุมิติที่และทักษะธาตุน้ำแข็งนอกจากนี้ยังสืบทอดสภาวะคลุ้มคลั่งเป็นความสามารถแต่กำเนิดเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่หายาก พบได้เฉพาะในสวรรค์หมื่นอสูรเท่านั้น ราชาหมาป่าหิมะทั้งสองเดินไปที่ด้านหน้าของโจวเหวยชิงและกูอิงปิงตามลำดับพวกมันทั้งสงบนิ่งและเชื่องมือภายใต้การควบคุมของสู้อ้าวเทียนอย่างชัดเจน แต่ถึงอย่างนั้นดวงตาก็ยังเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองและกลิ่นอายอันเยือกเย็นของพวกมันก็เหนือกว่าอสูรสวรรค์สามตัวแรกมากเพราะไม่ว่าจะอย่างไร ราชาสวรรค์ก็ยังคงเป็นราชาสวรรค์ การแสดงออกของสู้อ้าวเทียนยังคงราบเรียบดังเดิมและเขาก็เอ่ยอย่างใจเย็นเริ่มได้เวลาเพิ่มขึ้นเป็นสิบนาที กันเสียงขู่ที่เต็มไปด้วยความดุร้ายของสัตว์ป่าดังออกมาจากปากของกูอิงปิงในขณะเดียวกันเส้นผมสีแดงทองของเขาก็ตั้งชั้นขึ้นในทันทีเช่นเดียวกับสิงโตตัวผู้ที่กำลังโกรธแค้นแสงสีแดงทองงอไม่ได้พุ่งออกไปเป็นสายเหมือนสามครั้งก่อนหน้าแต่กลับตรงเข้าครอบคลุมทั้งร่างกายของเขาเหมือนปราการเหล็กในขณะที่ดวงตาของกูอิงปิงเปล่งประกายด้วยแสงเรืองรองงดงามราวกับว่ามีดาบแสงสีทองสองเล่มกำลังพุ่งออกจากดวงตามุ่งตรงไปยังราชาหมาป่าหิมะตัวนั้น โจวเหวยชิงอาจจงใจซ่อนเร้นพลังที่แท้จริงของเขาไว้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ากูอิงปิงจะไม่ทำเช่นเดียวว่ากันแม้ว่าหัวใจของเขาจะเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อโจวเหวยชิงแต่องค์ชายสิงโตก็ยังคงเป็นองค์ชายสิงโตอยู่วันยังค่ำกูอิงปิงไม่ใช่คนโง่และพลังที่แท้จริงของเขาก็แข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัยท้ายที่สุดองค์ชายสิงโตก็ไม่ได้เป็นเพียงสมาชิกเผ่าราชสีห์วิญญาณสวรรค์ปฐพีศักดิ์ที่ทรงพลังเท่านั้น แต่เขายังเป็นศิษย์คนแรกของยอดฝีมืออันดับหนึ่งของโลกใบนี้ด้วย ในอีกด้านหนึ่งเสียงคำรามที่คล้ายกันดังออกมาจากร่างของโจวเหวยชิงอย่างแปลกประหลาดเกือบจะในเวลาเดียวกันอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับเสียงขู่ที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวของกูอิงปิงแล้วเสียงคำรามของโจวเหวยชิงกลับมีน้ำเสียงกดต่ำกว่ามากกระทั่งแผ่ความรู้สึกเย็นเยือกออกมาด้วยซ้ำ ดวงตาของเด็กหนุ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำทันทีลายเสือดำผุดขึ้นมาบนผิวของเขาอย่างหนาแน่นกล้ามเนื้อขยายปูดโปนอย่างเห็นได้ชัดและขาขวาก็เริ่มยกขึ้นไปทางด้านหลังในขณะที่ฝ่ามืองอเป็นอุ้งเท้าเสือลำแสงหนาทึบทั้งสามสีดำเทาและฟ้าพุ่งออกมาจากภายในร่างกายทันทีหากจะอธิบายว่ากลิ่นอายของกู่อิงปิงนั้นดุร้ายและป่าเถื่อนแล้วล่ะก็กลิ่นอายของโจวเหวยชิงก็คงจะเป็นความหยิ่งยโสเยือกเย็นอย่างน่าแปลกประหลาดกระทั่งแผ่กลิ่นอายความชั่วร้าย เมื่อเผชิญหน้ากับอสูรสวรรค์ระดับราชาทั้งสองคนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาและนี่ก็คือพลังแห่งสายเลือดของพวกเขา สถานะปีศาจกลายร่าง ราชาสิงโตกู่ซื่อเต๋อและราชาพยัคฆ์สู้เอาอิงทั้งคู่ล้วนร้องอุทานออกมาพร้อมกันแววตาที่ตกตะลึงของพวกเขาหันไปมองที่หกสุดยอดมหาราชาสวรรค์เป็นตาเดียวทั้งสองไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโจวเหวยชิงเลยและทันทีที่ได้เห็นสถานะปีศาจกลายร่างทั้งคู่ก็ต้องรู้สึกแปลกใจและสับสนถึงอย่างไรสถานะปีศาจกลายร่างก็อาจกล่าวได้ว่าเป็นพลังพิเศษของนิกายปีศาจสวรรค์แต่ชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาเป็นศิษย์ของหลงซื่อหยาอย่างนั้นหรือเรื่องนี้จะไม่แปลกได้อย่างไร หลงซื่อหยาเหลือบมองพวกเขาด้วยความโกรธและกล่าวว่าใครบอกว่ามีเพียงสมาชิกของนิกายปีศาจสวรรค์เท่านั้นนอที่สามารถมีสถานะปีศาจกลายร่างได้ดีข้าจะบอกความจริงกับเจ้าลูกศิษย์แสนล้ำค่าของข้าคือปรมาจารย์ปีศาจรุ่นแรกกล่าวคือทักษะธาตุปีศาจของเขาอยู่ในระดับเดียวกับทักษะธาตุศักดิ์สิทธิ์หึๆเมื่อได้ยินคำพูดของหลงซื่อหยาใบหน้าของราชาพยัคฆ์ก็เต็มไปด้วยความตื่นตกใจโจวเหวยชิงไม่เพียงแต่มีหก ทักษะธาตุเช่นเดียวกับหลงซื่อหยาเท่านั้นแต่ยังมีทักษะธาตุศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยเด็กที่มีอายุน้อยก็ว่ายี่สิบปีคนนี้บางทีพรสวรรค์ของเขาอาจจะน่ากลัวยิ่งกว่าหกสุดยอดมหาราชาสวรรค์เสียอีกที่สำคัญเขายังเด็กมาก แม้จะเพิ่งมาถึงระดับหกมณีแต่เขาก็ยังมีเวลาอีกกว่าสิบปีในการพัฒนาตนเองหากมีหกสุดยอดมหาราชาสวรรค์คอยเป็นอาจารย์อยู่เคียงข้างใครจะกล้าพูดว่าโจวเหวยชิงไม่อาจก้าวไปถึงระดับราชาสวรรค์ได้ก่อนอายุสามสิบอีกหากเขาสามารถทำได้บางทีอาจจะเป็นระดับเทพเจ้าสวรรค์ในอนาคต